สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ วันนี้มาพูดถึงบ่าวเบิร์ดนครินทร์ ศิลปินบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับหมอลำเสียงวิหค ล่าสุดเลยนะฮะ หลายคนเนี่ยก็ทักมา ว่าแอดมินบ่าวเบิร์ดเนี่ยทำงานวันแรกก็มีคนหลงรักแล้ว ยังไงน้องเบิร์ดก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณบอสนุมากๆนะเบิร์ดนครินทร์นะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งคนที่เก่งมากๆในองค์กรเสียงวิหคนะครับน้องเขาเว้าดีคัก เว้าเข้าใจ การเว้าคักแม่เห็นครั้งก็หลงฮักเลยนะครับเหล่าบรรดาแม่ๆมาชื่นชมเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถ่ายคลิปพี่จ๋าน้องจ๋าให้เบิ่ง หลายๆแน่ลูกนะครับถ่าย แบบ ทุกช็อตนะครับแล้วบ่าวเบิร์ดเป็นคนที่พูดจาไพเราะอารมณ์ดีขอให้บ่าวเบิร์ดเนี่ยเป็นแอดมินที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะขอให้โด่งดังปังๆร่ำรวยนะ น้องเบิร์ดเนี่ย เขาก็ไลฟ์สดชมบรรยากาศหน้างานนะครับถ่ายทำบรรยากาศหน้างานทักทายพี่น้องหน้าเวที เมื่อวานเป็นวันแรกนะครับทางเพจหลักของหมอลำเสียงวิหคนะโดยแอดมินบ่าวเบิร์ดเนี่ย เขาก็จะทักทายนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆแม่ๆติชมบักหลาได้เด้อครับบักหลา สิได้ไปปรับปรุงแก้ไขในจุดที่บกพร่องอะไรประมาณนี้นะสำหรับเมื่อวานนะถ้าบักหลาได้ใช้คำพูด วาจาใดที่บ่เหมาะสมบักหลาก็ขอโทษขออภัยพี่ๆแม่ๆที่รับชมไลฟ์มือนี้นำเด้อครับนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมในวันนี้ด้วยนะครับฝากชื่อเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆแม่ๆทุกๆคนนำแน่เด้อครับรักพี่ๆแม่ๆทุกๆคนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ แอดมินบ่าวเบิร์ดนั่นเองนะฮะ สุดยอดมากๆครับเพราะว่าน้องเบิร์ดเนี่ยเขาก็จะอัปเดตเกี่ยวกับการ เลื่อนไลฟ์นะครับหรือการไลฟ์สดทางเพจ หรือเวลาแล้วก็ความพร้อมต่างๆสถานที่ความเหมาะสมนะแอดมินเบิร์ดเนี่ยเขาก็จะเตรียมตัวนะครับแล้วก็คอยที่จะอัปเดต ให้กับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับทุกคนเนี่ยชอบที่ เบิร์ดนครินทร์เสียงวิหคมีข่าวมาแจ้งตลอดนะแล้วก็ชอบ ที่จะให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยได้ชมบรรยากาศ หลังการแสดงหลังเวทีทุกๆงานที่หมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดง บ่าวเบิร์ดนครินทร์เนี่ยเขาก็เป็นแอดมินแล้วอันนี้ก็คือยินดีกับเขาด้วยนะเป็นแอดมินไลฟ์สดเพจหลักเลยโดยหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยก็คือมอบหน้าที่ให้บ่าวเบิร์ดเป็นคนรายงานนะครับแล้วเขาก็ทำได้ดีมากๆนะนี่คือโอกาสดีๆจากบอสนุและบอสนกนะครับ ก็ต้องขอบคุณแทน นกพงศกรด้วยนะครับ ที่ให้โอกาส บ่าวเบิร์ดนครินทร์ได้ ทำหน้าที่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แอดดิวก็เห็นแล้วว่าเบิร์ดนครินทร์เนี่ยเป็นคนที่พูดจาฉาฉานเป็นคนที่เก่งแล้วก็อนาคตไกลนะครับแล้วก็เห็นไว้ว่า คนคนนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวก็ต้องได้รับ เลื่อนตำแหน่งสักตำแหน่งใดสักตำแหน่งหนึ่งนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ น้ำตา สิไหลบอกคิดว่าจะได้รับโอกาสตรงนี้เป็นกำลังใจให้บักหลานในเด้อครับพี่ๆแม่ๆยังไงสื่ออย่างพวกเรานะครับก็ สามารถที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับน้องเบิร์ดได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าบอกเลยนะครับว่าแอดมินดิวเนี่ยคุยกับเป่าเบิร์ด น้องเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนะครับและมีพลังบวกมากๆเวลาคุยกับน้องเนี่ยเหมือนได้รับพลังบวกจากน้องเลยเพราะว่าน้องคิดบวกตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งเบิร์ดนครินทร์เขาก็จะอัปเดตในเรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับยังไงก็ ไปติดตามได้ละกันนะครับกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดดิวเหมือนเดิมนะครับใครชอบพิมพ์หนึ่งมาเลยครับผมวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ